สวัสดีครับ มาตามหลักสิบล่างกันต่อครับงวดนี้ เดินยังเดินดียังไม่มีอะไรผิดพลาดสำหรับหลักสิบล่างนะครับงวดที่แล้วก็โอเคผ่านไปได้ด้วยดีถือว่าเข้า มาตามต่อว่างวดนี้มันจะเข้าอีกไหม สองสูตรชนกันแล้วก็ได้ออกมาเป็นสาม สี่ ห้า เก้านะครับในงวดนี้มาสี่ตัว งวดนี้มาสี่ตัวนะครับยังไม่สรุป งวดนี้มาสาม สี่ ห้า เก้าสำหรับหลักสิบล่างไว้ก่อนนะ เอาสองสูตรชนกันก็ได้ออกมาแล้วเป็นสามเอ้ยศูนย์ สาม สี่นะครับสองสูตรชนกันหาหลักสิบล่างเอาไปไปทำเป็นสรุปให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ อันนี้คือสองสูตรชนกันนะที่ทำให้ดูก่อนหน้านี้นะครับสองสูตรชนกันก็เนี่ย เอาสองสูตรชนกันก็จะได้มาเป็น สาม สี่ ห้า เก้านะครับ สาม สี่ ห้า เก้า นี่คือตัวนี้ก่อนนะ ทีนี้จะเอาอีกสูตรหนึ่งมาใช้ สูตรที่สามมาใช้ด้วยสูตรที่สามจะใช้สูตรนี้นะครับสูตรข้างล่างนี้ คือสูตรที่มีเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เหลือออกมาครับตัดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเหลือแค่ สาม สี่ ห้าเหลือแค่สอง สามตัวคือสาม สี่ ห้านะครับ หลักสิบล่างสามตัวแต่สูตรนี้นี่สองสูตรชนกันของสูตรนี้นี่ ได้ออกมาเป็นศูนย์ สาม สี่ ได้ศูนย์ สาม สี่นี่ เอามาประกบกันอีกเนี่ย ยกมาใส่ตัวนี้นะครับมันก็จะได้เป็น สองสูตรชนกันสูตรแรกก็ได้สาม สี่ ห้า เก้า เอาสูตรที่สามมาชนอีกมันก็จะได้เป็น สาม สี่ ห้า เก้าถูกตัดออกไป นะครับเลขล่างนี่ดูวันนี้ หลักสิบ คงจะไม่มีเก้านะครับ แต่พอมาชนกับอีกสูตรนี้อีกสองสูตรชนกันนี่ ได้ศูนย์ สาม สี่ ตัวเลขที่มันมาใกล้เคียงกันที่สุดก็คือ สามกับสี่แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็จะคัดออกมาให้เป็นตัวเด่นตัวรอง มันจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับหลักสิบล่างอันนี้คือตัวดีนะครับตัวที่คัดออกมาแล้วน่าจะ มีโอกาสมากที่สุด ก็คือ สาม สี่นะครับ เด่นร่องนะครับเด่นร่อง เด่นร่องก็จะเหลือ ศูนย์กับห้า เหลือศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์กับห้าครับเหลือศูนย์กับห้า ศูนย์เอามาจากตัวไหนก็คือจากตัวนี้ห้าก็คือเอามาจากตัวนี้นะครับ ทีนี้ มาดูเลขสิบหน่วยล่างนะครับหมายความว่าถ้ามันไม่มาหลักสิบมันก็จะมาหลักหน่วยล่างซึ่งทำเสร็จใหม่ๆทดลองดูแล้วถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะมันก็คือสิบหน่วยล่างนะครับที่ทำเป็นเป็นสูตรใหม่ทำออกมา ใช้ดูอีกทีหนึ่ง มันก็จะมีสี่ ห้า เจ็ด หมายความว่าเลขสามตัวนี้นะครับเลขสามตัวนี้ มีสี่มีห้ามีเจ็ดเนี่ย มันสามารถเป็นได้ทั้งหลักสิบ หลักหน่วยล่างนะครับเนี่ย เป็นสามารถเป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยล่าง ลองทำดูแล้วมันถูก ย้อนลงไปเนี่ยมันถูกมาแล้วสิบกว่างวดนะครับ ถ้ามันเป็นหลักสิบก็เป็นหลักหน่วยล่างนั่นแหละก็คือสามตัวนี้ หลักสิบล่างนะครับถ้าสรุปตามแนวทางที่ทำออกมานี่มันมีสามมีสี่มีห้าอันนี้ก็มีสามกับสี่นี่ ก็ยัง ทิ้งสามกับสี่ไว้ นะเผื่อจะมาเบิ้ลสามเบิ้ลสี่มาอีก นะครับหลักสิบล่างก็ยังถือว่าให้สามกับสี่ เป็นตัวหลักๆตัวชูโรงก่อนเป็นตัวที่ดีมาก่อน ส่วนศูนย์กับห้านี่เอาไว้ใช้ในไป จะเอาไว้ใช้อีกกรณีหนึ่งให้ทำหลักหน่วยมาก่อนแล้วจะทำลงให้ดู ว่าจะเอาไปใช้แบบไหนนะ แต่ตอนนี้หลักสิบล่างนี่ให้มา สองตัวคือสามกับสี่ถ้าสามตัวก็คือเป็นเลขห้านะครับก็ประมาณนี้นะครับสาม สี่ลองมาหน่อยก็คือห้านะครับ สำหรับงวดนี้หลักสิบล่างก็คือสามเน้นนะเน้นสามกับสี่นะครับ
Okay. Yeah.